ช่วงชวนชิมชวนใช้กับ EPP
สวัสดีครับผมตองนะครับเจ้าของร้านขาหมูนายตองท่าน้ำตลาดพลูนะครับผม ทางร้านของเรานะครับจะมีขาหมูเนื้อหนังนะครับผมมีคากิคาจะเต้าหู้ทอดเสิร์ฟพร้อมกับใช้กัวผักแห้งนะครับสูตรพิเศษของเราไว้ทานแก้มกับขาหมูนะครับผม ทางร้านเราครับมีบริการนั่งทานที่ร้านหรือใครไม่สะดวกสามารถสั่งอาหารไปรับประทานที่บ้านได้ครับผมโดยทางร้านเราใช้กล่องอาหารที่มีฝาปิดสนิทสามารถนำเข้าไมโครเวฟได้ครับ
คุณผู้ชมครับเป็นขาหมูอีกร้านหนึ่งที่น่ามาลองนะครับขาหมูนายตองนะฮะเขาจะมีผักใช้ปัวนะครับเต้าหู้แผ่นใหญ่นะครับแล้วก็น้ำซุปของเขาเนี่ยไม่มันไม่เลี่ยนนะครับลองแวะมาได้นะครับร้านอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ซอยเทอดไทย18ครับข้างตลาดพลูครับ
เปิดกี่โมงครับ
เปิด 10 โมงถึง 6 โมงเย็นครับผม
ทุกวัน
ทุกวันครับ
แวะมาได้ครับวันนี้เรามีกล่องอาหารจาก EPP ครับสะอาดสะดวกใช้เพิ่มมูลค่านะครับมอบไปทางร้านเนี่ยเอาไว้ใช้ Delivery 1 ชุดนะครับแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้สู้ๆนะครับทุกร้านอาหารช่วงโควิดนะครับมอบให้เลยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สนับสนุนโดย EPP บรรจุภัณฑ์ที่ใส่ใจคุณ